ท่านผู้ชมเห็นข่าวบลีชเทพมรณะจะ X กับ Mobile Legends หรือยังครับ ตอนผมรู้นี่ผมว้าวเลยนะ และในคลิปวิดีโอนี้ผมก็ได้ มาเล่นให้ท่านผู้ชมดูนะครับ skin อากัสของไอเซน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมลีน เช่นเคย เจอกับเดียร์ลอดครับ เข้าไปสกิดเดียร์ลอดหน่อยนะครับ มันตกใจนะครับท่านผู้ชมมันไม่เคยเห็นไอเซนนะ เราเก่งที่สุดในเรื่องอยู่แล้ว เป็นใครก็เอาเราไม่ได้ เคลียร์เลยครับ ผมจะกดไม่ให้มันไอ้นี่วะ นี่มันมาพอดีเลยถอยมาก่อน กดคู่ต่อสู้ไม่ให้ได้ creep นะครับ มาเป้า กดกระตุ้นสู้เลยอะ่ะ เราไม่กลัวนะครับได้ skill 2ก่อนได้เปรียบครับ เรามี skill 2ชนะใส่ๆนี่ไอเซนเลยนะ กดไม่ให้มันได้ creep ครับสกิดเล่นๆไง เราเทพอยู่แล้ว กด warp ครับ เลื่อนมาเลยครึ่งหลอดแล้วผมยืนกดมันไป ได้ ulti แล้วนะครับ เราเปลี่ยนเป็นร่างมีปีกได้ สกิด จะไปไหนจ๊ะ ultimate นะตาย นี่ครับท่านผู้ชม ultimate โคตรสวยเลยนะครับ สวยจัด ulti อะ เล่นอาการนี้ต้อง offlane นะครับอุ้ยมาจากไหนวะ มาดิ มาบวก ดูหัดดูเลเวลตัวเองซะบ้าง ก็บอกให้ดูเลเวลตัวเองซะบ้างไงอุ้ยอามอนมาครับท่านผู้ชม อันตรายอันตรายครับ ulti ยังไม่มี เลือดผมเหลือน้อยวะ ยืนกดไม่ให้ศัตรูได้ creep นะครับ เป็นเทคนิคการเล่นอย่างหนึ่ง อุ้ยอากัสมานะครับหลบหลบหลบเราพิ้วไง เราเปิด ulti แล้วเราเป็นอมตะใครทำอะไรเราไม่ได้เราฟันอย่างเดียว ฟันจนหน้าแหก เอาให้หน้าแหกแอดลัส แอดลาสสวยครับ นี่กด warp แอคไง เดี๋ยวหลอดมันนีหางจุกตูดไปแล้วนะครับ อุ้ยไปเติมเลือดมาเหรอจ๊ะไปเติมเลือดมาแล้วจะหนีพ้นยังไงฮะ ฟันครับฟันฟันอย่างเดียวฟันให้หน้ามันแหกมันไม่ดูเลเวลตัวเองก็งี้แหละ กด warp เยอะเยอะฮะใช้เทคนิคทางจิตวิทยาไอเซนเราใช้จิตวิทยาอยู่แล้วไง เราใส่บงการเบื้องหลัง นี่ เป็นไอเซนจะต้องทำทุกอย่างเพื่ออุดมการณ์ตัวเอง ช่างหัวฮานาบิมันครับ เราใช้ได้ทุกคนเพื่อเป้าหมาย เป้าหมายเราคือเอาเดียรอด เดียรอดมาเนี่ย ตัวแจกขอตั้งหน่อยฟาร์มตังจากเดียรอดอู้ยมันพาพวกมาว่ะ พาพวกมานะครับเราไม่กลัวเรามี ulti เราใช้ดาบปาดมารฟันฟันฟันเอ้ยไม่ใช่ดาบปาดมารดาบปาดวิญญาณฟันฟัน เอ้ยมัน ulti หนีด้วยว่ะ <laughs> จะไปไหนจ๊ะ ตายนะครับ จะเอาหรือเปล่าเอาหรือเปล่า เข้ามาดิอุ้ยโดนตึงครับจะโดนตึงเปิด ulti เราเปลี่ยนเป็นร่างมีปีกแล้วเราฟันไม่ยับฟันไม่ยับจังหวะนี้ฆ่าเดียร์ลอดได้ครับกดวับแอคเป็นไงมาเป้าเกนเจอร์หนีนะครับไม่มี ulti กูตัวกระจอก อุ้ยปวกกันเต็มเลยว่ะ ไม่มี ulti แต่เราไม่กลัวนะฮะ เราไม่ใช่พวกเล่นอากัสมือใหม่อุ้ยจะตายจะตายครับ ถอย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  มันยิงเอายิงเอาเลยวะ ซาเวียครับ ซาเวียไหมนี่ จะไปไหนจ้าทิมฟันอุ้ย damage แรงจัดเลยอะ ตายครับตายดีหลอดมาด้วยเหรอมาต่อให้เลย ต่อให้เลยมาดิมาดิมาดิโหกระจอกชวัด ท้ายเกมแล้วนะครับเรามีของแล้ว เป็นใครก็เอาเราไม่ได้ อุ้ยแอดลัสมาว่ะแอดลัสมาหนีก่อนครับเดี๋ยวมัน ulti รวบเดี๋ยวผมจะเสียจังหวะ พุ่งเข้าไปล้วงแนวหลังฮะจังหวะนี้จะไปไหนจ๊ะเฮ้ยมันหนีกันหมดเลยว่ะ กลัวไงออร่าเราแรง ทีนี้ฮะ มานี่ จะไปไหนจ๊ะฟิกแล้วจะหวังว่าจะรอดยังไง หวังว่าจะรอดเหรอกดวับแอคอุ้ยเอ็นเจอร์มาครับ ล่อมาครับล่อมันว่าเราไม่มี ulti ไงแล้วก็กดจับมันแล้วก็ฟันแบบเนี้ยตัวเล่นง่ายๆแล้วเปิด ulti ตามด้วยกระต้นมาต่อเลยอามอนโหอามอนกลัวว่ะ ผมรอเอา buff ม่วงนะครับ เกิดยังวะ เกิดปุ๊บก็มาปั๊บเลยนะ อุ้ยถอยไม่ว่าถอยไม่ทันว่ะ ulti ก็ได้ครับ ulti แล้วฟันยับฟันไม่ยับ ฟันอย่างเดียวฟันไม่สนอุ้ยโดน stun ครับต้องหนีแล้วว่ะต้องหนีจังหวะนี้ไอเซนก็กลัวตายเหมือนกัน ตายหนึ่งไม่ได้ ฟาร์มปูครับท่านผู้ชม เอาอีกพี หนีไปหนีไปหนีไปฮานาบิ เรากันต่อเอง ไอ้นี่จะบวกคนเดียวทำไมเดี๋ยวเดียวเนี่ยมานี่เกนเจอร์หนีไปได้เจออาร์มอนต่อแล้วเปิด ulti แล้วก็กดกระตุ้นฟันไม่ยับฟันเอาจนกว่าแอดไลน์ไปโลกหน้าเรียบร้อยครับส่งกลับบอหนีครับหนีหนี อะไรเนี่ยจะรั่ว งง เราไม่กลัวใครอุ้ยมากันเต็มเลยเนี่ยมาดิมาดิโอ้ย damage แรงจัดเลยผมเปิด ulti ไม่ทันว่ะ อย่างดีที่เพื่อนเราจบบ้านได้นะครับ โอเคครับถ้าชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามกำลังใจเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับจุ๊บๆ